วันนี้ผมมี หก เหตุผลครับที่คนเลือกจะมาเป็นนักลงทุนแบบ full time trader กัน สวัสดีครับ ผมคนรักนะครับ จากเพจนักลงทุนคริปโตและ YouTube Channel goodluckcryptoinvestor ให้ผมพาย้อนกลับไปหน่อยนึงนะครับ ตอนอายุประมาณสัก สามสิบ นิดๆนะครับ ตอนนั้นก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่ง ซึ่งเงินเดือนอยู่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาท พอเงินเดือน สามหมื่น กว่าๆปุ๊บ เฮ้ย มาดูกับค่าใช้จ่าย ไม่ว่าค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่า เอ่อ ค่าเทอมลูก ค่าเดินทาง ค่าอะไรต่อมีอะไร โอ้ เต็มไปหมดเลย ไม่พอ ไม่พอจริงๆนั่นคือเหตุผลข้อที่หนึ่งที่ผมผันตัวเองเก็บเงินก้อนแล้วผันตัวเองมากลายเป็น trader คือมีรายได้มากกว่าการทำงานแบบเป็นพนักงานประจำค่อนข้างเยอะดังนั้นข้อหนึ่งเลยถ้าคุณเป็นคนทำงานมืออาชีพ สามารถเป็น trader ด้วยได้ไหมเป็นได้ แล้วตอนนั้นผมก็เดินทางไปทั้งสองเส้นพร้อมกันทำงานประจำไปด้วย แล้วก็เป็น trader ไปด้วย แล้วก็เทรดทำกำไรทำกำไรไปด้วย พอทำงานไปได้เรื่อยๆ เงินเริ่มเยอะก็ออกจากงานประจำซื้อชีวิตตัวเองกลับมานั่นคือเหตุผลข้อที่หนึ่งรายได้จากการเป็น trader มากกว่ารายได้จากการเป็นพนักงานประจำพอเป็น trader full time ครับ ตอนนี้คือเอ่อเทรดวันหนึ่งสองวันก็ได้หลักหลักหลายร้อยเหรียญหลักพันเหรียญแบบนี้ก็สามารถทำได้เนาะเนี่ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวสรรพากรเข้าข้ามไป ข้อสองครับ การเป็นพนักงานประจำหรือการที่ทำงานอื่นๆเนี้ยคุณบางทีต้องออกไปทำงานใช้พื้นที่ใช้กระบวนการเอ่อใช้เขาเรียกห้องประชุมใหญ่ๆ ใช้เครื่องมือเยอะๆทีนี้พอเป็น trader สิ่งที่ทำอะไร ตอนนี้ผมมีพื้นที่ขนาดประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตร วางคอมสองเครื่อง วาง iPad วางกล้อง การเป็น trader สิ่งที่ดีที่สุดเลย no workspace คือไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ทำงานเยอะ คุณมีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง คุณมีคอมหนึ่งเครื่อง คุณมี iPad หนึ่งเครื่อง คุณก็สามารถเทรดทำเงินได้แล้ว นั่นคือข้อดีข้อที่สอง อยากทำเงินที่ไหนก็ทำได้ แค่คุณมีอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถเทรดทำเงินได้ นั่นคือข้อสอง no workspace ข้อสามครับคุณสามารถเลือกทำกำไรได้วันที่คุณอยากจะทำ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเข้างานวันไหน สมมุติถ้าคุณใช้ชีวิตอื่นๆ อย่างเช่นเป็นเจ้าของกิจการ หรืออย่างเป็นพนักงานประจำ คุณสามารถเลือกวันหยุดคุณได้ไหม อาจจะเลือกไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่สามารถเลือกได้คือ วันนี้คุณอยากทำเงิน คุณวางแผนไว้เลยสมมุติเดือนหนึ่งวันคุณจะทำเงินประมาณสักสิบห้าวัน คุณก็ทำสิบห้าวัน แล้วอีกสิบห้าวันคุณก็ไปเที่ยวอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก แล้วแต่คุณ ดังนั้นข้อสามครับคุณเลือกวันหยุดเลือกวันทำกำไรได้ด้วยตัวคุณเอง นั่นคือเหตุผลข้อที่สามที่ผมเลือกใช้ ข้อสี่ครับ การเป็น trader สิ่งสำคัญคือไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลง เรามีโอกาสทำกำไร ในวันที่คนอื่นขาดทุน เราสามารถทำกำไรได้ ทำกำไรได้ยังไงก็การเทรดฟิวเจอร์ไง สิ่งสำคัญคือเรารู้เราสามารถประเมินได้ว่าตลาดกำลังจะขึ้นจะลง แล้วเราก็เทรดทำกำไรทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน เงินในพอร์ตของเราก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ดังนั้นไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไง เศรษฐกิจจะแย่ เศรษฐกิจจะดี ถ้าคุณประเมินถูกต้อง คุณจะสามารถทำกำไรได้ ในวันที่เศรษฐกิจย่ำแย่ เศรษฐกิจขึ้นก็ทำกำไรได้ แต่ถ้าวันนี้คุณทำกำไรไม่ได้ บางทีคุณอาจจะเป็นแค่ gambler not trader นะครับ อาจจะแรงไปนิดนึง แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณยังเป็นนักพนัน คุณจะยังทำกำไรมันซ้ำๆไม่ได้แน่นอนนะ ข้อห้าครับ การเทรดการลงทุนครับ เป็นเกมที่ทำให้คุณเงินต่อเงินได้อย่างรวดเร็ว เป็นเกมที่ใช้เงินในการต่อเงิน และเมื่อคุณทำกำไรแล้วมันจะทบต้นได้อย่างรวดเร็ว ให้คุณลองคิดภาพตามดูนะครับ ถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนฝากธนาคาร หรือลงทุนอะไรที่ผลตอบแทนปีละประมาณสักแปดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ปีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ คุณกว่าจะทำให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทบต้นได้ คุณต้องรอกี่ปี ถ้าเงิน หนึ่งล้านบาท คุณจะทำให้ทบต้นได้ คุณต้องใช้เวลา เจ็ด ปีเลยนะครับ สูตรของกฎ เจ็ดสิบสอง ดังนั้นถ้าคุณจะทำในการเทรดการลงทุน คุณทำกำไรไม้ละสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ปีปีหนึ่งคุณสามารถทำเงินของคุณเพิ่มขึ้นได้ประมาณ สอง เท่าแล้วทีเดียว มันสามารถทบต้นได้อย่างรวดเร็ว และข้อที่หกครับ การเป็น trader ครับ คุณสามารถเลือกได้ครับ หรือเป็นนักลงทุนครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำกำไรขนาดไหน บางครั้งครับ มีเหรียญหรือการเทรดการลงทุนที่เปลี่ยนชีวิต มีหลายครั้งครับทำให้พอร์ตคุณโต สาม เท่า ห้า เท่า แปด เท่า มีโอกาสทำได้และขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ profit มัน unlimit มากๆ ดังนั้นผมมาสรุป หก เหตุผลที่ผมเป็น trader หรือเป็นนักลงทุน ข้อหนึ่งครับ ได้รายได้มากกว่าพนักงานประจำ ได้รายได้มากกว่าการทำงานประจำเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้อสองครับ ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการทำเงินครับ คุณมีเครื่องคอมหนึ่งเครื่อง iPad หนึ่งเครื่อง มือถือหนึ่งเครื่องก็ทำเงินได้ ข้อสามครับ คุณสามารถเลือกวันที่คุณทำเงินได้ คุณจะทำกำไรวันไหน คุณจะเลือกทำกำไรตอนไหนแล้วแต่คุณ คุณวางแผนชีวิตคุณได้เลย ข้อสี่ครับ ไม่ว่าตลาดมันจะขึ้นหรือมันจะลง คุณก็มีโอกาสทำกำไร ถ้าคุณเลือกถูกทาง ถ้าคุณตัดสินใจถูกมีกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ข้อห้าครับ คือผลตอบแทนกลับมาได้อย่างรวดเร็วครับ สามารถดอกเบี้ยทบต้นได้อย่างรวดเร็ว หลายๆคนสามารถทำพอร์ตโต สอง เท่า สี่ เท่า แปด เท่า ได้ภายในเพียง หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นเองและข้อหกครับ คุณสามารถทำกำไรได้ไม่จำกัดครับ ถ้าคุณเลือกถูกตัว ถือถูกเหรียญ และไปถูกเวลา นั่นคือ หก เหตุผลในการที่ผมเลือกเข้ามาเป็น trader แล้วแน่นอนว่ามันมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียสำหรับใครที่คาดหวังบอกว่าผมจะพูดแต่ข้อดีอย่างเดียวเลยเหรอ เปล่า ข้อเสีย หก ข้อมีเช่นเดียวกัน ข้อเสีย หก ข้อที่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นกันอยู่ คืออะไร หนึ่ง unlimited loss ครับ คือถ้าคุณเสียบางทีอาจจะเสียได้อย่างไม่จำกัด เสียจนหมดบ้านหมดตัวหมดรถ เอาเงินของคนอื่นกู้ยืมมาก็เจ๊งก็หมดได้ นั่นคือข้อเสียข้อหนึ่งที่ใหญ่มากๆ ถ้าคุณใช้เงินล้อใช้เงินคนอื่นใช้คุณไม่มีทักษะในการทำเงิน แน่นอนว่ามีโอกาสที่เงินของคุณจะหมดเกลี้ยงเลยทีเดียว ข้อสองคือการควบคุม emotion ของคุณการควบคุมอารมณ์ของคุณการควบคุมความโลภของคุณอ่ะมันมันเป็นการควบคุมที่คุณต้องฝึกฝนฝึกฝน บางคนควบคุมไม่ได้ครับพยายามจะกินคำใหญ่เสร็จแล้วก็เสียเยอะกว่าเดิมพยายามจะกินเยอะกว่าเดิมก็เสียเยอะกว่าเดิมพยายามจะเอาให้คืนให้ได้แล้วก็เจ๊งพอร์ตแตกกันเยอะแยะเลย ข้อสองเลย การควบคุมความโลภเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ดังนั้นเวลาคนจะเอาคืนจะเอาให้ได้เยอะบางทีก็จะเสียเยอะเช่นเดียวกัน ข้อสามครับ ต่อเนื่องมาจากข้อสองเมื่อมีความโลภเข้ามาแน่นอนครับมันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนจากคุณจากเป็นนักลงทุนคุณจะโดนสิงด้วยผีพนันกลายเป็น gambler เลยกลายเป็นนักพนันเมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นนักพนันนั่นแหละครับโอ้โห ยิ่งกว่าไฮโลโอ้ยง่ายๆการเทรดก็แค่แทงสูงแทงต่ำคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณเข้าไปแป๊บเดียวปึ๊บอืมเงินโตเหรอเปล่าเงินเกลี้ยง แป๊บเดียวแตกนะครับสบายใจ Investor กับ Gambler มันใกล้กันนิดเดียว ข้อสี่คือความเสี่ยงสูงมาก การเทรดครับแน่นอนว่า high risk high return ถ้าคุณ low understand ด้วยแล้วยิ่ง high risk อีกถ้าคุณยิ่งความเข้าใจน้อยแล้วใช้การเทรดแบบ leverage สูงการคูณตัวคูณเยอะอีกแน่นอนความเสี่ยงในการเทรดแล้วพอร์ตแตกของคุณก็จะสูงขึ้นไปด้วย high risk มากๆในการเทรดนะครับ ข้อห้าครับคนที่มีเงินแล้วกระโดดเข้ามาในการเทรดในการลงทุนส่วนใหญ่ชอบเดาตลาดครับชอบ predict ชอบพยากรณ์ว่าตลาดจะขึ้นจะลงจริงๆแล้ว เราสิ่งที่นักเทรดนักลงทุนทำคืออะไรคือ react not predict ไม่ว่าตลาดมันจะขึ้นจะลงยังไงเราประเมินไว้เรียบร้อยหมดแล้วว่ามันจะขึ้นจะลงทิศทางไหนเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือ วางแผนทำกำไร ข้อห้าคนส่วนใหญ่ชอบพยากรณ์แล้วก็ผิดทาง และข้อหกครับเวลาคนเอาเงินเข้ามาเทรดครับหลายๆคนชอบทำพลาดด้วยการที่ว่าเอาเงินคนอื่นๆมาเอาเป็นเงินร้อนอะเสียซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแน่นอนว่า financial health ของคุณอะสุขภาพทางการเงินของคุณก็จะย่ำแย่และเมื่อสุขภาพทางการเงินย่ำแย่สุขภาพความสัมพันธ์ก็แย่เรื่องสุขภาพตัวคุณก็จะย่ำแย่ไปด้วยบางคนใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอแล้ว เป็นการเทรดแล้วติดจอทำให้แย่ไปในทุกๆเส้นทางผมจะสรุปหกเหตุผลที่ต้องระวังในการเทรด ในการเป็นนักเทรดนะครับข้อหนึ่งคือการเสียเสียได้ไม่จำกัดข้อสองครับการควบคุมความโลภทำได้ยากนะครับ ข้อสามครับถ้าเป็นนักพนันแน่นอนมีโอกาสหมดตัวครับข้อสี่ครับมีความเสี่ยงสูงครับใช้ความเสี่ยงได้มากมายมหาศาลข้อห้าครับการพยากรณ์ให้ถูกทางไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับและข้อหกครับ โอกาสระบบการเงินของคุณอาจจะเสียหายระบบการเงินของคุณคือเงินส่วนบุคคลของคุณอาจจะเจ๊งได้เลยทีเดียวคุณลองเปรียบเทียบกันดูนะครับโอกาสและ อุปสรรคที่เกิดขึ้น ถ้าคุณควบคุมอุปสรรคได้ โอกาสของคุณก็คุ้มค่าคำถามสำคัญที่ผมอยากถามตรงนี้ ไม่ว่าคุณเห็นมีเหตุผลในการที่จะเข้ามาเทรด หรือเหตุผลที่คุณบอกว่าไม่ควรเข้ามาเทรดอะไรลองพิมพ์กันมาบอกในคอมเมนต์ดูท้ายนี้ครับผมคนรักครับ สมฤกษ์ชัยศิริมามรกตก็ขอฝากคอนเทนต์นี้ไว้ แล้วก็ให้คุณถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อนด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็สุดท้ายครับ การลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรักครับ การลงทุนไม่ใช่การพนัน ดังนั้นลงทุนลงทุนด้วยสตินะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ